สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทยนิวส์กับดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวร สวัสดีเมอาบังพระโอนกบกรุบคเนียน้องขยมพรหมจารีอยู่ถาวร ต่อไปรับชมข่าวต่างประเทศ Welcome to International News. This is for the finest fan of Thailand to defend the government ก็ตอบเพราะเรากอดสุขเสริญอีกเดือนนึงอีกเดือนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่สวีดีฟอร์ดิสวีอยู่สามมือสามหยังกับพี่น้องกับพากันเมื่อบานเบิร์ดอันสวีดีกามดิสวีดีฟอร์ไทยแลนด์ร้านขายเหล้าขายเบียร์ก็เริ่มขายได้แล้วสวีดีฟอร์อยู่แม่คอรถตัดพูนเหยียบขากันตายเหยียบตีนกันตายอยู่อันนี้สวีดีวอร์ดิสวีดีของไทยแลนด์จักสิว่าจังใดดอกโควิดก็บ่หายจักเถื่ออันนี้สวีดีกามดิสวีรู้อยากสีอยากสีว่าจะลาหมูกระทะเพื่อก็สิให้เปิดแล้วแต่ว่านางกินตัวละคนอันสวีดีกินจะไปว่านั่งรถไปน้ำกันอยู่3คนติดต่อกัน แล้วจะไปเอาดิฟอร์นั่งรถไปน้ำกันอยู่ไกลกันอยู่แต่ว่าไปฮอดร้านให้เพื่อนให้นั่งกินคนละโต๊ะอันสวีดีเอาดิฟอร์ดิเซมที่ก่อนจะเอาจะเอาอย่างคิดว่าสิไปว่ามาตรการมาแต่อย่างก็คือเก่าคือเก่า It's very very the come this way of this Thailand and come this home on all this time คือเก่าคือเก่าอันนั้นก็คือเก่า It's very come this way at this way what is the world time of Thailand to got the mask and the most and ล้างมือ and อาบน้ำน้ำเดิม It's big important of the called COVID-19 coronavirus and this is the whole this is the first ป้องกัน coronavirus and they call this event นั่งห่างกัน2 เมตร forward and some to create the force arm to girl the whole of the for social distancing and this way for สีกันกับ2 เมตร the out is record time or สีกันก็ยังไม่ได้สีพูดคาดิสเวนก็สวอม and Thailand how the swing get some thank you และในช่วงนี้สนับสนุนข่าวโดยโลงไม้สักจำปาทอง สัมผัสใหม่แห่งการนอน หลับแล้วตื่นยินดีคืนเงิน และขอขอบคุณน้ำปลาแท้ตากะหรี่แบกกุ้งเค็มทุกหยดสกปรกทุกวัน ขอขอบคุณพัดลมตราเฮอริเคนเย็นทุกครั้งที่เปิดเย็นหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจาย มบมานั่งหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้ที่ www.กระดอทม.com และทุกท่านร่วมส่ง SMS พูดคุยกับเราได้ที่ 212-224-236 และ 248 จันไรศรีอปรีมณีแสงแจ่มแจ้งแดงแจ๋ถ่ายภาพ ดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวร รายงานวันนี้สวัสดีค่ะ